สวัสดีครับ ชื่อวิลเลี่ยมนะครับ จักรพัฒน์แก้วพันพงศ์ครับ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วครับผม ชอบฟังเพลงร็อกแล้วก็ร้องเพลงร็อกครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสะใจดี อยากปลดปล่อยกับเพลงร็อกก็คือฟังเพลงร็อกครับ เป็นการผ่อนคลายวิธีหนึ่งที่แบบทำได้ดี จุดแข็งของผมน่าจะเป็นการร้องเพลงครับ เพราะว่าคลุกคลีกับการร้องเพลงมานานพอสมควรครับ แล้วก็ได้ร้องหลาย ๆ แนว ผมร้องคลาสสิกมาก่อน ร้อง musical theater มาก่อน ร้องป๊อปมาก่อน ร้องร็อกมาก่อนครับ ซึ่งมีหลายเทคนิคให้เลือกใช้ครับ แต่ว่าก็ยังมีหลายเทคนิคครับที่ต้องยังพัฒนาอยู่ครับ การ perform บนเวทีครับ มีคำคำหนึ่งที่จะคิดอยู่ในใจตลอดครับ เวลาเล่นคอนเสิร์ตครับ ก็คือถ้าเราไม่สนุก ถ้าเราไม่มีความสุข คนดูจะมีความสุขได้ยังไง เราทิ้งทุกอย่างไปก่อนครับ แล้วก็มาเล่นให้คนดูสนุกไปกับเราครับ นั่นแหละครับคือเสน่ห์ของผมครับ เป้าหมายของผมนะครับ อยากจะเป็นศิลปิน และก็อยากเป็นนักแสดงครับ ผมมองภาพตัวเองไว้ว่า อยากที่จะมีคนดูผมเยอะๆ แล้วก็ถ้าผมมีซิงเกิลใช่ไหมครับ คนอื่นทุกคนก็ร้องได้เหมือนผม ทั้งฮอลล์ร้องเหมือนกันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าถ้ามีวันนั้นผมคงมีความสุขมากครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม รับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับ